เบล์ นันทิตา ประกาศเลิกสามีนักธุรกิจชาวญี่ปุ่น หลังแต่งงานย้ายไปใช้ชีวิตคู่ที่ลอสแอนเจลิส นานกว่า 5 ปีตอนนี้ลดสถานะเหลือแค่เพื่อน ข่าวสุดช็อกในวงการบันเทิงเพราะเบล์ นันทิตา ฆัมภิรานนท์นักร้องเสียงดีที่โด่งดังจากเวที Thailand's Got Talent ซีซั่น 1 เจ้าของเพลงเสียงที่เปลี่ยน ได้ออกมาประกาศเลิกสามีนักธุรกิจชาวญี่ปุ่น สตีเว่น ฮิโรชิ อิมานูระ โดยหลังจากแต่งงานและจดทะเบียนสมรส เบลก็ได้ออกจากวงการและไปใช้ชีวิตคู่กับสามีที่ลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกานานกว่า 5 ปี ล่าสุดวันเสาร์ที่วันที่ 26 สิงหาคม 2566 เบลได้ออกมาประกาศเลิกสามีชาวญี่ปุ่น โดยโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมพร้อมระบุว่าลดจากสามีภรรยามาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน โดยหลังจากนี้จะเดินทางกลับมาอยู่ประเทศไทย ลดสถานะจากสามีภรรยามาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มันก็ดีไปอีกแบบเมื่อคนเราไปต่อกันไม่ได้ เราก็ต้องไปตามทางของใครของมันและทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ขอบคุณทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตค่ะแล้วเจอกันไทยแลนด์ หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเบลเป็นจำนวนมาก รวมถึงเพื่อนในวงการบันเทิงอาทิบุ๋มปนัดดา นุ่นรมิดาได้เข้ามาส่งกำลังใจให้กับเบลที่ต้องเลิกกับสามีด้วยเช่นกัน การประกาศเลิกสามีในครั้งนี้ก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของเบล เนื่องจากย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศนานถึง 5 ปี อย่างไรก็ตามทีมงานไทเกอร์ขอเป็นกำลังใจให้คุณเบลด้วยนะคะ